แซนด์วิชทอดไหมจ๊ะ
วันนี้ป้อมพามาเดินชมตลาดนัดเรือบินนะคะ เป็นครั้งแรกที่เคยมาที่นี่นะคะ ตลาดนัดเรือบินนะคะ หรือตลาดเรือบินนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์นะคะ กิโลเมตรที่ 17 นะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆค่ะพี่น้อง มีของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นตลาดที่วัยรุ่นชอบมาเดินกันนะคะ ก็คือเดินไปกินไปชิมไปช็อปไปนะคะ ก็จะมีเครื่องบินขึ้นตลอดให้เราได้มองเห็นนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจค่ะพี่น้อง ยำหอยนางรมร้านนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็ยำไข่ปลาหมึกเน้นๆแน่น ๆนะคะ ของเขาทำสะอาดนะคะ ล้างอย่างดีรสชาตินี่จัดจ้านมากๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ 80 บาท 100 บาท 130 บาทนะคะ ต่อ 1 เซตก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ก็ถ้าใครผ่านไปแถวตลาดแถวบางพลีนะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนไปเที่ยวนะคะ ตลาดเรือบินเขาจะเปิดประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณ 4 ทุ่มนะคะ ก็จะเปิดทุกวันแต่เสาร์อาทิตย์ก็ร้านก็จะเต็มๆหน่อยนะคะ พี่น้อง ก็ป้อมไปครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากนะคะ แต่ว่ายังเดินไม่ครบเพราะว่าช่วงที่ไปคืออากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ถ้าไปเย็นๆก็เรียกว่าเดินกันชิลๆนะคะ ก็มีของกินเยอะมากๆนะคะ พี่น้องที่ป้อมได้ซื้อมาก็คือยำหอยนางรมยำปลาหมึกยำไข่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ปลาหมึกย่างค่ะพี่น้องแล้วก็เสื้อผ้าวัยรุ่นรองเท้า อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ เป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครสายช้อปชิมชิลนะคะ ไปเดินตลาดนัดเรือบินกันได้นะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ป้อมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ น้ำอ้อยคั้นกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ แก้วละ 20 บาทค่ะ เรียกว่าหวานชื่นใจมากๆนะคะ แดดร้อนๆได้น้ำอ้อยสักแก้วนะคะ พี่น้อง มีม้าหมุนนะคะ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ให้ได้เล่นกันด้วยนะคะ ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจค่ะ อย่าลืมแวะเวียนไปเดินชิมช็อปแล้วก็ชิลๆกันนะคะ เคสโทรศัพท์ร้านนี้นะคะ 60 บาทค่ะ พี่น้องเรียกว่าราคาดีมากๆนะคะ น่าสนใจมาก ขอบคุณค่ะ